ยืนเมาก็คงแม่นอาย มือเจ้าผูกแขนปาน ได้ยืนห้องไห้ น้ำตาพัง ยาว ตอนเขาเอิ้นขวัญอายยืนให้กลั้น กอดขวดเหล้าขาว ยืน ในใจเป็นเขา อายได้ยืนเมา เบิ่งเขา กอดนาง ขอเสียงคนบ่มีผัวนะครับ สู่เกาแฟนหลัง ขอบคุณสำหรับยายกีสายจวดนะครับ ทั่วบินเกาหลี ขอบคุณหลายๆครับ FC สาวน้อยครับโดยความหักโดยความคิดฮอดครับ พอกันไปฤดูกาลแล้วครับก่อนสิปิดวงครับพี่น้องโอ้ยดีใจหลายโดยความหักแพงคือเก่าเนาะ โอ้ขอบคุณหลายๆครับ บ่ได้รับบ่ได้นอนบางเว้นกับไปคุยกับผู้สนับสนุนอยู่นะครับขอบคุณหลายๆครับตอนนี้พี่น้องครับหนังเปิดกล้องแล้วเริ่มถ่ายทำมือนี้ครับสาวน้อยเพชรบ้านแพง เฮ็ดภาพยนตร์หนังเรื่องแรกซื้ออย่างครับ ซื้ออย่างก็ สุดยอดมากครับ ถ้าไม่มีอะไรเปลี่ยนแปลงนะครับเดือนพฤศจิกายนเด้อครับเด้อ มีเพื่อนตามเพื่อนมีพี่ตามพี่มีน้องตามน้องครับเอิ้นกันเข้าไปเมืองหนัง เนาะเป็นหนังแรกๆของวงการหมอลำครับที่ทำการสร้างโดยคนหมอลำศิลปะอีสานบ้านเฮาครับซอฟต์พาวเวอร์ นะครับในรูปแบบภาพยนตร์ฝาก